สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาแนะนำนะครับวิธีการเอา Data Studio นะครับ มาฝังไว้ในหน้าเว็บที่ทำจากแอปสคริปต์ของเรานะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยครับ อันดับแรกให้ไปเปิด Data Studio นะครับที่เราออกกราฟออกตารางรายงานอะไรสรุปเรียบร้อยแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการแชร์นะครับอย่าลืมตรงนี้ต้องแชร์นะครับ แชร์ให้เป็นสาธารณะนะครับ ให้ทุกคนสามารถที่จะดูได้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะเลือกเป็นให้ดูได้นะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของการจัดการเข้าถึงนะครับก็มาเช็คนะครับว่าได้แชร์ให้เป็นสาธารณะหรือยังนะครับ ถ้าเราไป ทำแบบไม่สาธารณะเนี่ยคนอื่นจะไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเลือกเป็นนะครับ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทุกคนจะค้นพบและดูได้นะครับตัวนี้ผมก็จะเลือกเป็นแบบนี้นะครับ ผู้ใช้จะ ค้นพบและดูได้ เขาเรียกว่าเป็นการแชร์สาธารณะนะครับ พอแชร์เป็นสาธารณะเสร็จเนี่ยให้กดปุ่มบันทึกไปก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับกดปุ่มบันทึกไป พอบันทึกเสร็จก็ปิดไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับตรงปุ่มแชร์เนี่ยมันจะมีปุ่มสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะครับเล็กๆนะครับให้เราคลิกไปที่สามเหลี่ยมนะครับ เสร็จแล้วให้มาที่เมนูนี้ครับรายงานที่ฝังนะครับ ให้คลิกรายงานที่ฝังตรงนี้นะครับ คลิกนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีคำว่าฝัง ยู อาร์ แอล กับฝังโค้ดนะครับ ในที่นี้ให้เลือกเป็นฝังโค้ดนะฮะ แล้วก็จะขึ้นนะครับโค้ด iframe ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กำหนดเองว่าอยากจะเอากว้างกี่พิกเซลนะครับ สูงกี่พิกเซลนะครับ ผมก็จะกดปุ่มคัดลอกตัวนี้เลยครับ คัดลอกไปยัง clipboard นะครับ มันก็จะปิดหน้าต่างนี้ลงไป พอปิดหน้าต่างไปนะครับ แสดงว่าเราได้ลิงก์ของ iframe แล้วนะครับ เราก็ กลับมาที่นะครับตัว sidebar เมนูนะครับ ก็มาวางแผนว่าเราจะนะครับ เอาโค้ดนี้ไปวางไว้ที่หน้าไหนนะครับ ที่มันสัมพันธ์กับเมนูนะครับสมมติว่าผมจะเอาไว้ที่หน้าสามนะครับ ผมก็จะนะครับเอามาไว้ในตรงส่วนของ body นะครับ body slash body Ctrl V ลงไปแบบนี้ครับ iframe นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการกดปุ่มบันทึกครับ บันทึก พอบันทึกเสร็จนะครับ เราก็มาลอง refresh ดูนะครับ refresh นะครับ Refresh เสร็จเราก็มาเช็คดูครับ หน้าแรกนะครับเป็นฟอร์มนะครับ หน้าสองนะ apiwat dot com หน้า สาม ต้องเป็น Data Studio ของเราครับ เราก็คลิกไปที่หน้า สาม โอเคนะครับ ข้อมูลก็มาแล้วนะครับ ทีนี้มันอาจจะไซส์มันหรือว่าขนาดความกว้างความสูงมันอาจจะยังเล็กอยู่นะครับ เราก็มาปรับนะครับตรงนี้นะครับ ความกว้างเราจะเอาความกว้างเท่าไหร่นะครับ ค่าจาก Data Studio เดิมมันคือ หกร้อย กับ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ เราอาจจะเพิ่มนะครับเป็นหรือจะระบุเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมจะเอาสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ลงไปนะครับ ความสูงนะครับ เราอยากได้เท่าไหร่นะครับ สมมติว่าผมจะเอาสัก แปดร้อย อย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็ลองบันทึกดูครับ บันทึกนะฮะ บันทึกเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามา refresh นะครับ เพราะว่าเป็นการฝัง iframe นะครับ ฝัง iframe อยู่ที่เราอยากกำหนดไซส์หรือว่าขนาดของมันนะครับ หน้าหนึ่งห้าสามอ่ะมาแล้วนะครับ ภาพมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ภาพมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้ายังแสดงข้อมูลได้ไม่หมดนะครับ เนี่ยก็อยู่ที่เราละนี่เราจะปรับแบบไหนอะไรยังไงนะครับ เพิ่มความสูงนะครับ ตรงนี้ผมลองเอาสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้เอาสัก หนึ่งพัน นะฮะ ดูซินะครับ อันนี้ก็เป็นการปรับการแสดงผลเฉยๆครับ แต่ข้อมูลมันมาแล้วนะครับ ข้อมูลมันมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด refresh นะฮะ นี้นะครับ หน้าหนึ่ง หน้าสอง หน้าสาม อ่ะ นี่มาแล้วนะครับ ข้อมูลนะครับ ตัวนี้อาจจะแสดงช้านิดนึงนะครับ อาจจะแสดงข้อมูลช้านิดนึงนะฮะ แต่ข้อมูลมาแล้วนะครับ โดยภาพรวมถือว่าข้อมูลเนี่ยมาแล้วนะครับ พอเรา refresh นิดนึงนะครับ ข้อมูลก็ออกมาทั้งหมดแบบนี้นะครับ หรือเรานะครับ ไม่ต้องการนะครับ ความสูงแบบนี้เราก็ลดลงไปเองก็ได้นะครับ ตรงนี้น่าจะอยู่ที่นะครับ หกร้อย ก็น่าจะเห็นหมดนะฮะ เดี๋ยวผมลองปรับดูนะครับ อันนี้ต้องลองปรับเองดูนะครับ เพราะว่า ข้อมูลของแต่ละคนนะครับ คงไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือ ทำตัวอย่างให้ดูนะครับ เนี่ยน่าจะได้ละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างนะครับ การนำ Data Studio นะครับ มา ฝังในหน้าแอปสคริปต์ของเรานะครับ ก็ใช้วิธีการนำ iframe เข้ามาแบบนี้แหละนะครับ ยังไงก็นะครับไปลองปรับเว็บไซต์ของเรานะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ